โอเคครับผมทุกคนก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยเลยแกนนะครับ วันนี้ก็กลับกันมาอยู่กันในเกม Minecraft อยู่กับผมปาครับโอ้โห เป็นไงบ้างทุกคนไม่ได้เจอกันนาน บอกเลยตอนเนี้ย บ้านผมเสร็จแล้ว ใช่นานขนาดนี้ก็ต้องเสร็จแล้วล่ะติดกระจกเรียบร้อยเป็นไงสวยงามติดฟงติดไฟ ใช่ไป ตามที่สัญญากันไว้ตอนนั้นเราจะไปลงเหมืองกันทุกคน ใช่เราจะไปลงเหมืองกัน เฮ้ย พี่ขึ้นไปทำอะไรบนนั้นนะครับ พี่ได้ถือบล็อกอะไรไว้ด้วยหรือเปล่า ชิบหาย <gasps> อย่านะ อุ้ยเกือบมาดิมาดิไอ้น้อง ผมโหดนะพี่สรุปน้องหรือพี่เออช่างมันนี่นี่มาดิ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 เรียบร้อย เออนี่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 มีเหล็กด้วยพอดีผมแบบไปขุดพวกเตาเผาอะเนี่ยเนี่ยตรงตรง จำไม่ได้ว่าในบ้านหรือว่าตรงเนี้ยน่าจะตรงนี้นะแล้วแบบ ว้าว หกสิบสี่อันกูเผาไว้ตอนไหน อะไรทุกคนก็คือเรามีอุปกรณ์แหละ อะไรเนี่ยของกูรกไปหมดเลย เออเฮ้ยของมันรกจังเลย ยัดยัดไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยจัดของนะทุกคนนะ เดี๋ยวนะ เอากลับเข้าไปก่อน มาเตรียมตัวว่าจะเอาอะไรบ้างดาบ ประมาณนี้นะ โอเคประมาณนี้ก็ได้ ถามใครวะถามคนเดียวตอบคนเดียวว้าวไปทุกคนเราไปลงเหมืองกันดีกว่า วันนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงว่าแต่เหมืองตรงนั้นเราอยู่ตรงไหนนะ อยู่ข้างบ้านนี่ไง เอ๊ตอนนั้นเราตายไป เรายังสำรวจไม่หมดเนาะ น่าจะใช่ เราจะไปทางไหนดีอะทุกคน ทางที่เรายังไม่ไปอุ๊ย โอ้ซอมบี้ ซอมบี้ก็แมงมุมมาจีตูดมาแล้วอุ้ยวิ่งไม่ได้ด้วย ลืมดูหลอดอาหารเอ้าเออแล้วก็ลืมเอาอาหารมา ทำไมทุกคนไม่ไม่ช่วยกันเตือนผมเลยอะ เออแล้วทุกคนจะเตือนยังไงอะเออผมขอโทษครับผมลืมเอง กลับไปเอาก่อนเฮ้ยเรามีเหล็กตั้งเยอะทำไมเราไม่คราฟชุดเกราะ นั่นดิทำไมไม่คราฟวะเอ้ยเดี๋ยวนี้เอาเนื้อมาด้วย เนื้อไก่หุ้ยสิบเอ็ดอัน
Nice.
เอาข้าวมา แปรรูป โอเคได้อาหารแล้ว โอเคแค่นี้แหละกางเกงไม่ต้องใส่หรอก มันไม่เท่ ใส่แค่นี้แล้วมันเท่โอ้ ไหนๆก็ขึ้นมาละครับ pickaxe สำรองไว้สักอันหนึ่ง อ่าฮะ แล้วก็ เอ่อ ของที่ต้องเก็บก็มี สามอย่างนี่แหละ อ่ะ เดี๋ยวซอมบี้เก็บไปด้วย กินงำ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  อร่อย เอ๊ะได้เวลาลงเหมืองของแท้ หาถ่านดีกว่าถ่านไม่ค่อยมีเลยทุกคนบ้านเรา มาแล้วมาแล้วกลับมาแก้มือแล้วอุ้ยทางนี้ เคยสำรวจแล้วเอ้ย ทางนี้ยังแต่แต่ทางนั้นอะเคยสำรวจแล้วเออ <laughs> เหมือนติดดีเลย์เวลาพูดอะ เออ ทางนี้ก็เหมือนจะเคยมาแล้วนะเนี่ย มาตอนไหนวะ จำไม่ได้ เฮ้ยทางนี้เคยมาตอนไหนเฮ้ยเพชร <gasps> เพชร ว้าว อุ้ยเจ็บ โอ้ยเพชรเพชรเพชรเจอเพชรว่ะทุกคนเฮ้ยติดอะไรเนี่ย โอเค ขุดดีไหมอ่ะ หรือว่า เก็บเวลรอโชคลาภก่อน อุ้ยสองเม็ดแล้วที่แน่ๆ มีเม็ดที่สามไหม อยากได้สักสามสี่เม็ดอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีหรอ ขอสักสามเม็ดไม่ได้หรอ นะสามเม็ดเอง ติดหัว เฮ้ยทางนี้ไปไหนอ่ะ เฮ้ยสามเม็ดไม่ได้จริงจังอ่ะ เฮ้ยไม่ได้จริงจังอ่ะทุกคน เขาให้เรามาแค่นี้โด โอเคแค่นี้ก็แค่นี้ เอาหินแข็งดีกัน ไม่รู้จะไปทำอะไรต่อ อันนี้ไปไหนอ่ะ เอาแล้วเดิมเดินมั่วแล้ว เคยมาแล้วแต่จำไม่ได้คืออะไรอ่ะ มาตอนไหนก็จำไม่ได้ มานอกรอบเหรอ ไม่มั่นใจ เดี๋ยวนะไปปักทอสก่อนว่าทางนี้เคยมาแล้วเดี๋ยวไปทำสัญลักษณ์ไว้ด้วย พอเขาทำมาจะได้รู้อ๋อทางนี้มีเพชร นี่เลยเอ้ย ไม่ดีไม่ดีเอาหินหยาบเออ วางวางวางเค ก็คือแบบเดินมาปั๊บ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 ปึ๊บโอ้ซอยหินหยาบเจอเพชรแล้วว้าวอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ซอยหินหยาบเจอเพชรแล้วว้าว ไม่รู้จะขึ้นไปข้างบนหรือลงข้างล่างดีอยากได้ฐาน ทอสจะหมดแล้ว น้องตอสเราจะหมดแล้วอ่ะ โอเคข้างบนไม่มีอะไร ไปปักไว้กัน monster เกิดอุ้ยเจ็บ โอเคเรามาทางนี้แล้วกันเนาะ จะได้ เป็นทางที่ไม่เคยสำรวจ ก่อนอื่นเลย ขออนุญาตต่อบล็อก โอเค วางกั้นไว้กัน เดี๋ยวตก เดี๋ยวตก หนึ่งอัน ว้าว ให้เยอะจังเลยอะ ไม่รู้จะใช้ยังไงหมดเลย <laughs> ให้เยอะจัด ขอทานได้ไหมจ๊ะ อยากได้ทานจ้ะ ขอได้บ่ โอ้ อันสุดท้าย อืม เสียงซอมบี้ อุ้ย ไม่ได้มีแค่ซอมบี้ แป๊บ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  ขอเวลานอกแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว งำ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 โอเค พร้อม ปึ๊บ ฟาด โอ้ย ฟาด ฟาด ตาย ฟาด อุ้ย ชีต ไม่ ไม่ ไม่ใช่ชีต กระดูก อุ้ย กระดูก โอ้โห ปึ๊บ โอ้ย หลบ หลบ หลบลูกธนู ฮึบ ฮึบ เอา ตาย ตายดิ ตายดิ โอ้ ยัง ยังไม่พลิ้วเท่าไหร่ ยังไม่พลิ้วเท่าไหร่ โดน โอ้โห โดนไป เพชร เพชรอีกแล้ว ว้าว อุ้ย คราวนี้ สองเม็ด ขอสาม ได้โปรด please please no เฮ้ย สาม ว้าว สามเม็ดมาทุกคน อุ้ย ไม่ระเบิดเลยไหมเนี่ย เฮ้ย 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 สามเม็ด สามเม็ดตามคำขอว่ะ เฮ้ย โคตรเจ๋ง ซอยนี้ก็มีเพชร เราจะยังไม่ขุดไปนะทุกคน เรารอมีโชคลาภก่อน เราจะจำไว้นะทุกคน เฮ้ย เดี๋ยวนะ ต้อง เอฟ สาม ดิไม่ใช่ เอฟ ห้า โอเค ทุกคนช่วยกันจำนะ พิกัดนี้มีเพชร ส่วนไอ้ซอยอะไรนะ ซอยหินหยาบ ผม ผมจำ จำได้อยู่ มันไม่ได้ลึก นี้จำ ช่วย ช่วยกันจำนะทุกคน เออ อย่าลืมเตือนผมนะ อุ้ย แต่ตอนนี้อยากได้ฐานละ อยากได้ฐานมากๆ คือแบบ ทอดอันสุดท้าย ก็คือถือไปอย่างนี้ก็ได้อยู่แล้ว ผมลง OptiFine มา แต่ว่า อยาก อยากวางอ่ะ มันจะได้ไม่ มี monster มาเกิดอะไรอย่างนี้ ขุดเอา redstone ได้แล้วกัน เอาเลเวล เอ๊ะ ถ้าเรื่องเลเวล หรือเราจะขุดสามเม็ดนี้ไปก่อนดี แล้วค่อยหาทีหลัง แล้วก็เอา pickaxe เพชรนั้นไปขุด obsidian แล้วก็ไปนรกเพื่อหา lapis จะได้มีเลเวลง่ายๆ อืม ยังไงดีนะ เอาไปก่อนก็ได้ <laughs> เดี๋ยวรับความก้าวหน้า เพชร ว้าว หรือว่าถ้าเราอยากได้ฐานเราต้องขึ้นตกใจข้างเขา ขึ้นไปข้างบนเหรอ โอเค เราลองสำรวจข้างบนดูก็ได้ เราข้างล่างตรงนี้เราก็สำรวจหมดแล้ว เพชรตรงนี้เราก็เอาแล้วทุกคนที่ผมบอกให้ทุกคนช่วยช่วยกันจำก็ลืมลืมไปก็ได้นะ เฮ้ย อ๋อ ลืมไปว่ามันเชื่อมกัน ตกใจหมดเลยนึกว่าเจอ แบบเจอเพชรที่ใหม่ เอ้าทางขึ้นกูอยู่ไหนแล้วเนี่ย เอามั่วเลย เอา เอา เอามั่วเอา ว่าแต่ทางนี้ไปไหนเอ่ย ฮึบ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  ดูความพิ้วโอเค ไม่พิ้วละ ไม่พิ้วละ ทานเอ๋ยอยู่ไหนจ๊ะ ทางนี้ก็เคยมาแล้วเหรอ มาตอนไหนอุ้ย กระตุก อุ้ย ลาปิส ขุดเลย สวัสดีจ้า เฮ้ย ไม่ตันว่ะอ้าววน โอ้ กระตุกกระตุก ขอถ่านหน่อยได้ไหมจ๊ะ ไม่อยากไปเผาไม้เอาทำเป็นถ่านนะดิ เอาวนกลับมาเจอซอย หินหยาบ มีรูนี้ที่ยังไม่ได้ลง กับทางอีกว่าโอ้ย โอ้ อยู่ทางนี้ โอเค โอ้ย ตายนะกูเนี่ย เฮ้ย เอากูก็ฟันมันไม่โดน โอเค เกือบตาย กินอาหารก่อน ตกใจหมดเลย อยู่ๆก็ติ้วมา ขึ้นไปทางนี้ดีกา ข้างบนบนน่าจะมีฐาน อุดไว้เดี๋ยวตก ทางไม่เรียบเลย เฮ้ย ลาพีสอีกแล้ว เลเวล เก็บ มันจะเชื่อมกันหรือเปล่า เอ๊ะดูก่อน คงไม่เชื่อมกับที่ไหนหรอกมั้งเนาะ อยากได้ถ่านอะไม่เจอถ่านเลยเหรอ เอ้าเชื่อมจริงด้วยเว้ย โอ้โลกมันกลมจริงๆ ขนาด Minecraft แล้วเนี่ย ยังไม่เหลี่ยมเลย ตรงนี้เก็บไปไม่หมดด้วยโอเค สายตรงสายตาไปหมดแล้ว ทางนั้นไปแล้ว เหลือทางไหนยังไม่ได้ไปอีกละเนี่ย ทางนี้ก็น่าจะไปแล้วนะนั่นแสงสว่างน่าจะทอดเอ้ยไม่ใช่ทอดวะ เฮ้ย spawner เอ๊ะ หรือว่าเคยมาแล้ววะ <laughs> สภาพ เคยมาแล้ว โดน creeper ระเบิดตุ้มเฮ้ย โอ้ ถ้าจำไม่ผิด ตรงนี้ ตอนนั้นน่าจะ มาสำรวจทางเหรอก็เลยดิ่งลงมา ใช่ไหมนะ แล้วก็ แล้วก็อะไรอ่ะหาเหล็กเหรอ น่าจะใช่น่าจะมาหาเหล็ก เอ๊ สมองสมองจำอะไรไม่ค่อยจะได้เลย แล้วเล่นนอกรอบด้วยสิ ตายยับยับเลยตรงเนี้ยจำได้ คือตกลงมาวี่แปะวี่แปะ แล้วก็แบบ monster เต็มเลยดูเนี่ยหมดท็อตกับตรงนี้นี่แหละ แล้วก็ยังไม่ได้สำรวจต่อ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเดินสำรวจหน่อยดีกว่า ขอถ่านหน่อยจ้า อยากได้ถ่านจังเลย มีถ่านไหมจ้า ไม่เอาซอมบี้สิ อุ้ยนี่นี่ไม่ใช่ถ่าน เห็นลายดำๆนึกว่าถ่าน เฮ้ย ฟันไม่ถึง อย่าเข้ามาใกล้ กลัวกูกลัวเพื่อน เพื่อนกูกลัว เออ มาดิมาดิ มาดิ มาดิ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  ดู เมื่อกี้บอกกลัวตอนนี้บอกมาดิอืมเอาเข้าไปคนเรา เฮ้ยตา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 ย ไม่น่ารอดไม่น่ารอด ดับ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  ดับไฟดับไฟ ตายตาย ไอ้บ้าเอ้ยเกือบตาย skeleton ไม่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  no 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 zombie no โอ้ยกูชีวิตกูแขวนอยู่บน เส้นใยแมงมุม ลงเหมืองครั้งนี้ได้อะไรเนี่ย ได้เพชรสามเม็ด <laughs> ได้นี้สี่สิบสามอัน ลาพี ได้เหล็ก อีกห้าอัน แล้วก็ได้ทองเก้าอัน ไม่ได้อะไรเลยนอกจากนี้ อะไรวะเนี่ย เกือบตายด้วย <laughs> ชีวิตกู โอ้ วาย กระดูก สองตัวเลยเหรอ อุ้ยชุดทองด้วย นู่น โอ้ยเดี๋ยวนู่นน่ะชุดทอง โอเคทุกคนผมว่าเรากลับบ้านไปหาอย่างอื่นทำดีกว่าเนาะ ผมว่าผมว่าทำอย่างอื่นน่าจะดีกว่านี้นะชีวิต อืม จริง ไอ้ป่าตรงนั้นก็ยังไม่ได้สำรวจเลย เดี๋ยวเตาเผาเก็บไว้ในกล่องไหนนะลืม กล่องนี้ ไปวางไว้เหมือนเดิม เอ่อแล้วก็เหล็กมา ยังคงเหลือทานไว้ไหม ไม่เหลือ เอาไม้มา เอาเอาเอาโอ๊กนี่แหละเยอะดี เออเอาไม้โอ๊ก เผาไม้โอ๊ก โอเค ทำอะไรดีอะทุกคน อืม ทำฟาร์มอ้อยแล้วกันเนาะ ฟาร์มอีกแล้ว สร้างอีกแล้วแหมเบื่อตาย หวังว่าทุกคนจะไม่เบื่อกันใช่ไหม ตรงนั้นมันมีอ้อยอะเหลือบไปเห็นอ้อยก็เลยแบบโอ้ ฟาร์มอ้อยแล้วกัน คิดง่ายมาก อ้อยจ๋า อ้อยจ๋า โอเค มีสิบสองอันเฮ้ย ตรงนู้น ตรงนู้น นู่นนู่นมีอ้อยอยู่ ไปเอาอ้อยกัน <gasps> ถึงแล้ว ทุกคน <gasps> ทำไมกูต้องดำน้ำในชีวิตจริงด้วยเนี่ย <laughs> roleplay roleplay ทุกคน roleplay <laughs> ข้าวตรงนี้ก็โอ้โหโตเหลือง เอ้ยตรงนี้ก็ยังไม่เหลืองเท่าไหร่ ไปเก็บ ไปแอบเก็บมา เฮ้ยตรงนี้ก็เหลืองแล้ว โอเค เดี๋ยวได้เก็บ เดี๋ยวได้เก็บ เดี๋ยวได้ต่อเติมด้วย ตั้งแต่ part ที่แล้วนะก็ยังเท่าเดิมอยู่ เฮ้ยแต่เยอะกว่า part แรกนะ part แรกได้สองชั้นใช่ไหมอันนี้ก็ ห้าแล้ว เออ ไปฟาร์มอ้อย ถัง ถังบ้านเราอยู่ไหนเอ่ย กอง มีน้ำอยู่ เทคืน เอ้ย แล้วกูจะเทคืนทำไม ทุกคนช่วยผมด้วย สมองสมองผมไปหมดแล้ว ขุด ขุดไป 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 โอเคทุกคน เดี๋ยวตัดภาพเลยแล้วกันเนาะ โอเค ได้เท่านี้ ไม่เป็นไร อืม ปลูกอ้อยเสร็จแล้วก็เดี๋ยวรออ้อยโตแล้วเราค่อยทำฟาร์มอ้อยอัตโนมัตินะ เออ เรายังไม่ได้ไปหาหมู่บ้าน เอ็น พี ซี เลยนี่นะ เอาไว้ part หน้าแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราค่อยไปหาหมู่บ้าน เอ็น พี ซี กัน โอเค part นี้ก็น่าเบื่อหน่อยเนาะทุกคน ก็ต้องขอโทษด้วยพอดีเลเวลยังไม่ถึงสำหรับการลงเหมือง ก็โอเคครับผมทุกคนก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ ที่มารับชมรับดูรับฟังกันในวันนี้ ใน part นี้ ในคลิปนี้ เออ สักอย่างก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ส่วนกระดิ่งก็จะได้เห็นคลิปนี้เป็นคนแรกๆเลยเนาะ ครับผมสำหรับ part นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ เย้